คลิปนี้นะครับจะมาดูตัวอย่างที่ 4.2 โคมไฟจราจรมวล m แขวนไว้นิ่งกลางถนนด้วยลวด 3 เส้นดังรูปนะครับ ให้หาแรงตึงในเส้นลวด ถ้าด้าน AB ยาว 4 เมตร BC ยาว 3 เมตร และก็มวลของโคมไฟจราจร 5 กิโลกรัมนะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าวางนิ่งนะครับ วางไว้นิ่งกลางถนนแปลว่ามันอยู่ในสภาพสมดุลนะครับ แปลว่าซิกมา F เท่ากับ0ก็เหมือนตัวอย่างที่ 4.1 นะครับ ถ้าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุล หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ เราสามารถใช้หลักของสมดุลก็คือซิกมา F เท่ากับ 0 ได้ โดยถ้าเราพิจารณาแรงนะครับ 3 แรงนี้ วิธีที่ 1 นะครับ เราจะใช้วิธีการใส่แกน x แกน y เข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะแตกแรง เข้าแกน x แกน y ใส่แกน x แกน y เข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูว่ามีแรงอะไรบ้างนะครับ ในรูปนี้ก็จะมีแรงอยู่ทั้งหมด 3 แรงนะครับ 1 ก็คือแรงตึงเชือกเส้นที่ 1 เป็น T1 แรงตึงเชือกเส้นที่ 2 T2 แล้วก็แรงตึงเชือกเส้นที่ 3 นะครับ T3 มีเชือกอยู่ 3 เส้น แล้วมันสมดุลนะครับ แปลว่า T1 T2 T3 เนี่ยบวกกันแล้วต้องเท่ากับ0นะครับ อันนี้เราจะใช้วิธีการแตกแรงนะครับ โดยแตก T1 เข้าแกน x แกน y แตก T2 เข้าแกน x แกน y นะครับ ส่วน T3 ไม่ต้องไปแตกแรงนะครับ เพราะว่าอยู่ในแนวแกน y อยู่แล้ว แล้ว T3 มีค่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจะดู T3 นะครับ เรามาดูที่สัญญาณไฟจราจร สัญญาณไฟจราจรเนี่ยมีมวล 5 กิโลกรัม เพราะฉะนั้น mg นะครับก็คือเท่ากับ 50 นิวตัน แล้วก็ผูกด้วยเชือก เส้นที่3นะครับก็จะมีแรงดึงขึ้นเป็น T3 ไฟจราจรเนี่ยอยู่นิ่งนะครับ แรงขึ้นเท่ากับแรงลง เพราะฉะนั้น T3 ก็จะเท่ากับ 50 นิวตันด้วย อันนี้คือเราคิดที่สัญญาณไฟจราจรนะครับ แต่ในรูปนี้นะครับเราคิดที่จุด B ที่จุด B เนี่ย มันก็จะมีแรง T1 T2 นะครับ แล้วก็ T3 เวลาเขียนแรงตึงเชือกนะครับ เราจะต้องเขียนออกจากมวลหรือจุดที่เราพิจารณา ถ้าเราดูที่ สัญญาณไฟจราจร เราก็ต้องเขียนแรงออกจากสัญญาณไฟจราจรไปตามเส้นเชือก ก็คือ T3 จะมีทิศขึ้นด้านบน แต่พอเราดูที่จุด B นะครับ เราก็ต้องเขียนแรงตึงเชือกออกจากจุด B ไม่ว่าจะเป็น T1 ก็ออกจากจุด B T2 ก็ออกจากจุด B T3 ก็ออกจากจุด B นะครับ นี่มันเป็นเชือกเส้นเดียวกันนะครับ T3 ไม่ว่าจะคิดที่สัญญาณไฟจราจรหรือที่จุด B มันก็ต้องได้เท่ากันนะครับ ก็คือเท่ากับ 50 นิวตัน ต่อไปนะครับเราจะมาทำการแตกแรง T1 เข้าแกน x แกน y นะครับเขากำหนดมุมมาให้นะครับทีต้า1กับทีต้า2เราก็ใส่มุมก่อนทีต้า1นะครับก็คือมุมนี้ เพื่อที่เราจะได้แตกแรงใช่ไหมครับ ถ้ามุมอยู่ด้านไหนแตกไปทางนั้นก็จะมีค่าเป็น cos แตกไปอีกทางหนึ่งก็จะเป็น sin นะครับ ส่วนทีต้า2นะครับก็คือมุมนี้ ทีต้า2เดี๋ยวเรามาแตกทีละอัน ที1นะครับแตกเข้าแกน x มุมอยู่ทางด้านนี้ นะแตกมาทางด้านที่มีมุมอยู่นะครับหรือแตกปิดมุมก็จะเป็น cos ก็จะได้ t1 cos theta 1ต่อไปแตกเข้าแกน y นะครับไม่มีมุมอยู่นะครับแตกขึ้นไป ก็จะเป็น t sin t1 sin theta 1ต่อไป t2 นะครับเหมือนกัน แล้วก็แตก t2 t2 นะครับแตกมาทางด้านที่มีมุมอยู่นะครับปิดมุมก็จะเป็น t2 cos theta 2แตกไปด้านที่ไม่มีมุมอยู่นะครับเปิดมุมก็จะเป็น t2 sin theta 2พอเราแตกแรงเรียบร้อยแล้วนะครับ t1 กับ t2 ก็จะหายไป เดี๋ยวเราจะเขียนใหม่นะครับ จะได้ดูง่ายๆแกน x แกน y มีแรงอะไรบ้างนะครับ เดิม มี T3 เท่ากับ50 นิวตัน แล้วก็มี T1 นะครับที่เราแตกเข้าแกน x เป็น T1 cos theta 1กับแกน y T1 sin theta 1 T2 เหมือนกันนะครับแต่เข้าแกน x มา เป็น T2 cos theta 2แล้วก็แตกเข้าแกน y นะครับเป็น T2 sin theta 2เราแตกแรงเข้าแกน x แกน y เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วมันสมดุล นะเพราะว่ามันอยู่นิ่งนะครับเราก็สามารถที่จะใช้กฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 1 ของนิวตันก็คือซิกมา F เท่ากับ0โดยเราจะพิจารณาเป็นแกน x กับแกน y นะครับอันแรกเรามาดูแกน x ก่อนซิกมา fx เท่ากับ0แรงซ้ายก็จะเท่ากับแรงขวานะครับแรงซ้ายก็คือ t1 cos theta 1เท่ากับแรงขวาก็คือ t2 cos theta 2 t1 กับ t2 เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับ ส่วน cos theta 1กับ cos theta 2นะครับเราสามารถหาได้นะครับจากรูปแล้วกลับไปดูที่รูปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลบ จากรูปนี้นะครับก็จะมีทีต้า1ทีต้า2นะครับ cos ก็คือ ชิดฉาก นะครับ sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเพราะฉะนั้น cos ก็คือชิดฉาก ทีต้า1อยู่นี่ เราก็เอาด้านชิดมุมนะครับก็คือ4หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็คือ5นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับอัตราส่วน3 4 5เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น t1 cos ทีต้า1ก็คือ4ส่วน5ด้านชิดมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับ t2 cos ทีต้า2นะครับทีต้า2อยู่ตรงนี้ ชิดมุมก็คือชิดมุมของทีต้า2เท่ากับ3ตรงข้ามมุมฉากนะครับก็คือ5เหมือนกัน เพราะฉะนั้น cos ทีต้า2ก็จะเป็น3ส่วน5อันนี้ เราก็เขียนใหม่ได้เป็น 4 t 1เท่ากับ3 t 2นะครับอันนี้5กับ5ตัดกันไป อันนี้เราสามารถเขียนเป็น t 1เท่ากับ3ส่วน4 t 2แบบนี้ก็ได้นะครับเก็บไว้ก่อนสมการที่1เราก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับเพราะเราติดตัวแปร t 1กับ t 2เราก็เลยจะต้องมี2สมการนะครับอีกสมการมาจากไหนนะครับก็คือแกน y เราไปดูที่แกน y เนื่องจากว่ามันสมดุลเพราะฉะนั้นซิกมา f ในแนวแกน y นะครับ ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ0เหมือนกัน ก็คือแรงขึ้นเท่ากับแรงลง แรงดึงขึ้นในแนวแกน y เนี่ยมี2แรงคือ t1 sin theta 1กับ t2 sin theta 2ส่วนแรงดึงลงคือ50นิวตันนะครับ เพราะฉะนั้น แรงขึ้นก็จะเป็น t1 sin theta 1บวกกับ t2 sin theta 2เท่ากับแรงลงนะครับก็คือ t3 แล้วก็แทนค่าลงไปเหมือนเดิมนะครับการหาค่า sin theta 1เรากลับไปดู theta 1นะครับ theta 1คือมุมนี้นะครับ sin ก็คือข้ามฉากใช่ไหมก็เอาด้านตรงข้ามมุม theta 1ก็คือ3หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับก็คือ5เพราะฉะนั้น sin theta 1ก็จะเป็น3ส่วน5บวกกับ t2 sin theta 2นะครับเราก็ไปดู theta 2อยู่ตรงนี้ ข้ามฉากนะครับด้านตรงข้ามมุม theta 2ก็คือ4นะครับตรงข้ามมุมฉากก็คือ5เพราะฉะนั้น sin theta 2ก็จะเป็น4ส่วน5 เท่ากับ T3 T3 ก็คือ50นิวตันนะครับ อันนี้เราเขียนใหม่ก็จะเป็น3ส่วน5 T1 บวก4ส่วน5 T2 เท่ากับ50เราก็จะมี2สมการนะครับตอนนี้ สมการที่1คือ T1 เท่ากับ3ส่วน4 T2 แล้วก็สมการที่2ก็คือ3ส่วน5 T1 บวก4ส่วน5 T2 เท่ากับ50นี่เราจะแก้สมการนะครับก็มีหลายวิธีใน ข้อนี้นะครับง่ายสุดก็คือ เราเอา T1 เท่ากับ3ส่วน4 T2 เนี่ย ไปแทนลงในนี้ ลองดูนะครับจะกลายเป็นอะไร จาก3ส่วน5 T1 ครับเราแทน T1 ด้วย3ส่วน4 T2 บวกด้วย4ส่วน5 T2 เท่ากับ50จะเห็นว่าตัวแปรเหลือแค่ตัวเดียวแล้วเมื่อกี้มีทั้ง T1 T2 นะครับแต่พอเราแทน T1 ด้วย3ส่วน4 T2 ตัวแปรก็จะเหลือแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นเราก็สามารถแก้สมการได้นะครับ เราก็จะมาแก้สมการนะครับเป็น3คูณ3ก็เป็น9ส่วน5 4 20 T2 บวก4ส่วน5 T2 เท่ากับ50อันนี้เราก็ทำส่วนให้เท่ากันนะครับก็จะกลายเป็น9 T2 บวกด้วย4คูณ4นะครับเป็น16 T2 ส่วน20ก็คืออันนี้เราคูณด้วย4ส่วน4เข้าไปนะครับเพื่อทำให้ส่วนเป็น20เหมือนกัน นะก็จะได้เป็นข้างล่างเป็นส่วน20ข้างบนก็จะเป็น16นะครับจะได้บวกกันได้ เท่ากับ50 9 T2 บวก16 T2 นะครับก็จะเป็น25 T2 ส่วน20เท่ากับ50เพราะฉะนั้น T2 เท่ากับ50คูณ20ส่วน25เท่ากับ อะไรครับ40นิวตัน แล้วก็จะหาค่าของ T2 ได้แล้วนะครับเท่ากับ40นิวตัน ต่อไปนะครับเราจะหา T1 เราก็จากสมการที่1นะครับ จากสมการที่1คือ T1 เท่ากับ3ส่วน4 T2 แล้วก็แทนค่าลงไป3ส่วน4 T2 คือ40เพราะฉะนั้นเราจะได้ T1 เท่ากับ30 นิวตัน สรุปนะครับข้อนี้นะครับเราก็จะได้ T1 เท่ากับ30 นิวตัน T2 เท่ากับ40 นิวตัน แล้วก็ T3 นะครับเท่ากับ50 นิวตัน อันนี้คือเราใช้วิธีการแตกแรงนะครับใส่แกน x แกน y เข้าไปนะครับแล้วก็แตกแรงเข้าแกน x แกน y แล้วเราก็ใช้หลักของสมดุลนะครับซิกมา F เท่ากับ0